ครับ
จ้า
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องพามากินข้าวกินน้ำคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ กับสองผู้เฒ่าพากินคือเก่ามื้อนี้ เมนูมื้อนี้มีไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ของหวานเฮากับบักบูกับบักลองกองพี่น้องกินแบบประหยัดประหยัดเนาะมื้อนี้ ครับ แม่บ้าน
กินได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าด้วยจ้ะ
แม่บ้านมากินข้าวเหนียวพี่น้อง
อยากลองเบิ่งที่สิเป็นตาแซ่บ
มาแซ่บๆเหมือนกัน เป็นไงครับ
เข้ากันอยู่เลยล่ะบ่ตีกันเนาะ
ตับพี่น้องตับตับพี่น้อง
ตับตับตับ
นี่พี่น้องตับ
จ้ำน้ำลองเบิ่งพี่น้อง
ตับพี่น้อง
แซ่บหลาย
เมนูเฮามื้อนี้ก็ เรื่อยๆเนาะ
เปื่อยบ่
แบบ เนาะ
โอ้เปื่อยอยู่ได้เว้ย
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
เปื่อยๆได้จ้ะ
น่าเชื่อพี่น้องเอ้ย
มีพวงไข่พร้อมด้วยพี่น้อง แบบเด้อ
บ่อนอยู่ที่ยัง ยอดเลย
มันอยู่ใกล้ถนนจังซี่แหละพี่น้องเดี๋ยวรบกวนจักหน่อยแล้วจ้ะ คักแท้เนาะ
โอ้ยแต่พี่น้อง
จับน้ำมันเฮา ตอนไก่
แบบครับ
แซ่บครับ
เปื่อยดีพี่น้อง
เด็ดบ่เด้อพี่น้องแซ่บครับ แซ่บหลาย
ตอนไก่พี่น้อง ตอนยังไงหมางเลย
เปื่อยดีจ้ะ จับน้ำมันลงไปทำยังไงครับพี่น้อง
ยอดพี่น้องเนี่ย
สุดยอดเลย
เอาที่มันน่ะให้แซ่บมากพี่น้อง เอออย่างนั้นเลย
ตรงไหน พวงไข่มันนะ นี่ไข่พี่น้อง
จัดไป
แบ่งกันนะฮะเนาะ ก็ทำไมห้าหักกัน โอ้ยมันบ่อยากไปแล้วแหละ ให้หลายกว่า ฝากกินฝากไง
บายยังสั่น
ตับเป็นตับเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ยอดเลยล่ะ เฮ็ดกินเองเนาะ มักหวานมักส้มมักเค็ม ปรุงเอาพี่น้อง
ทำยังไงโอ้โอ้
มาเฮ็ด
เอาพริกมาเผ็ดกว่านี้เพิ่มได้จ้ะ
อร่อยเลยเหรอ เอาติดตัว
ยังสิแซ่บนัวปานนี้
ไก่พอ
ปัดที่สุด เฮามากินตูดไก่ได้ตูดไก่แล้วพี่น้อง
ว่าครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย บ่เป็นตะเผ็ดตะเผ็ดเด้อพี่น้อง
เมนูไก่ใต้น้ำเนาะโดนๆเฮ็ดกินเทื่อนึงเนาะแบบ
เผ็ดบ่ยากหรอกตำปงแรงแรงก็เดี๋ยวก็ได้กิน
ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดจานหนึ่งเนาะ ไก่ใต้น้ำเมนูไก่ใต้น้ำ
น้ำเดียวกับเปื่อยแล้วพี่น้อง
ข้าวเดียวก็ได้กินเนาะเลยอยู่ เพราะว่าบรรยากาศ ตับลงไปปึ๊ด
เป็ดใต้น้ำก็แซ่บ
ว่าครับ
มันสิมัน
แบบเพื่อน โอ้ย เลือกกินไข่ไว้ครับ มีพวงไข่บ่เนาะไข่บ่หลาย ผมครับ
ตักน้ำมันลงไป
เอ้า
ตับพี่น้อง
กับน้ำมัน
เออ
ตับพี่น้อง
อย่ากินเนื้อดึงสิดื้อสิมึน ปล่อยเฮา
เบิ่งขอข้าวนะ
ว้า เติมข้าวใส่
เติมปะ อี
กินข้าวเหนียวอิ่มแล้วพี่น้อง
ข้าวเจ้าแหละ ข้าวเจ้าจริงมั้ย นั่นก็กินหมากไม้ทะ
ตูดเนาะ ไก่ตัวนี้ว่ามีตีนมันเลยตายไปยัง
ว่าครับ หาพอว่าอยู่ใน ตีนมันอยู่ใต้โต๊ะนะ ตีนอยู่ใต้โต๊ะนะพี่น้องนะ
เก็บไปหาอันนั้นไปให้น้ำยาน้ำจีน
ผู้เปื่อยดีขนาดนี้ น้ำเดียวเนี่ยพี่น้อง
ตุนข้าวเยอะเลยพี่น้องได้กินเนี่ย เอาหมอเฮาธรรมดานี่แหละ
โอ้
เทียบเลยพี่น้อง
ต้นหมักมันเหรอ ลืมเขาไว้แค่
เมื่อช่วงปั่นนะ ยุขอกินเอากินเอา
ตับมันพี่น้องเอามาหลับ
บ่แล้ว มีเขาก็บอกโม่วะ
ครับ
เนี่ยเขาว่าผู้เฒ่ามากินเขาก็บอกโม่ มันก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
คือใบโบกเหรอเจ๊
แต่มันก็ใบโบกพี่น้องเนาะ
เนาะ บากวะ ม่วงใบโบก
มันเคยหอนย่ามมันเนาะ ช่วงนั้นก็บักตูมจุกของตะวัน
บ้านโลนที่เนาะ
มันสิหล่นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
บ่
บุบ โดนแห้งก็อย่างนี้ เอาลองบ่ ได้ไปเบิดพี่น้องเอ้ย
ครับ
ปวดเมียเนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่ง
เปลืองแซ่บหลาย
กินผลไม้ ล้างปาก เผ็ดหลายอะ
เอาละฮะ
โอ้ย โม
บ่กินบ่ได้เครียด
จังไรเพิ่นอยากแบ่งให้เฮากินนำพี่น้อง
บ่กินบ่ได้เลยเครียดเนาะพี่น้อง
กินข้าวกันไปเนาะ มื้อจ้ากินข้าว
ล้างปากพี่น้อง กินหมู
เอิ้นกันกินแต่ข้าวนี่ละ มันจังอิ่มแล้วพี่น้อง มาจ้า มา มา เอ้า
หวานครับพี่น้อง
จับได้
ลองกอง
อีกจักตอนกัน นี่อันนี้ อืม
มันสิบ่ลองกอง
น่ามักเนาะ
โอ้ย หวานบ่ ตรวจบ่ บักลองกอง
เอ้ยพี่
เฮ้ย ครับเอาครับหาง
พอแล้ว มือหนึ่งยังถืออยู่ เบื่อ
ว่า บ่ให้หมด
กินอยู่3 ปีก็บ่เบิดเลย
บ่ครับลองกอง เมื่อสามสี่หมากลอง
ผลไม้มื้อละนิดละหน่อยค่ะ แล้วไปขายขนมมื้อเช้าลูกแม่ใหญ่เราอยากกินบักหยัง
ว่า
ฟักทองสังขยา
ถามหาบ่
นั่งถ่าแต่เช้า
โอ้ ลำบากด้วยเหรอ
อันแม่ค้าก็ค้าก็ขับรถชมวิว คอยตั้งนานแล้ว ทำไมถึงมาถึงว่าซั่น มาหาบักฟักทองสังขยาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดที่ตูนผู้เฒ่า
อืม
สิได้ไปหามาเฮ็ดให้เพิ่นกินอยู่ดอก ลูกหนึ่งไม่ต้องผ่าเด้อ มาให้ยายเพิ่นว่า โอ้
เมาเลยจิ
แซ่บตัวเพิ่น
ดูน้ำเอี่ยมพี่น้องเอ้ย
อิ่มที่เรียบร้อยพี่น้อง
ครับ
มาเด้อ ไผบ่ทันกินข้าว
ก็แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง กับสองเฒ่าพากินมื้อนี้ก็เมนูเด็ดกันนี่แหละครับ ไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าแซ่บๆ อิ่มๆ คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้อง FC ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศเนาะ ผู้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ขอให้ปังๆ มันๆ เฮงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สองผู้เฒ่าพากิน Channel กับมื้อนี้ก็อิ่มๆ คือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า พบพ้อกัน EP หน้าเนาะพี่น้อง ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ครับผม
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ